สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเงินเดือนคณะรัฐมนตรีแต่ละตำแหน่งได้ค่าตอบแทนต่อเดือนเท่าไหร่วันนี้เราจะพาไปเปิดเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประเทศไทยได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่มาดูกันนายกรัฐมนตรีเงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรองนายกรัฐมนตรีเงินเดือน เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการเงินเดือน เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเงินเดือน เจ็ดหมื่นสองพันหกสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเงินเดือน หกหมื่นสามพันสองร้อย บาทเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเงินเดือน ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาทที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเงินเดือน ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาทที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเงินเดือน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทที่ปรึกษารัฐมนตรีเงินเดือน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเงินเดือน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเงินเดือน สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบ บาทเงินประจำตำแหน่ง สี่พันเก้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบ บาทสวัสดิการและสิทธิประโยชน์การเบิกค่ารักษาพยาบาลตนเองและครอบครัวตามที่จ่ายจริงได้รับบำเหน็จบำนาญข้าราชการการเมืองเบิกค่าเดินทางค่าเบี้ยเลี้ยงค่าโทรศัพท์ค่าแต่งกายขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ